ครับสวัสดีครับ ช่องสำคัญชาแนลมื้อนี้เมนูเด็ดพี่น้องเอ้ย กินวิญญาณไก่หรือว่า ซี่โครงไก่นะ
กินวิญญาณไว้ก่อน
กินวิญญาณนะครับมื้อนี้พรานโอเล่เนาะโอ้ทำการ สับตอนแล้วครับต้มบ่นี่
จัก
ยังบ่ทันฮู้เมนไว้เฮ็ดหยังกินแต่ว่าสับไว้ก่อน
สับไปก่อนแล้ว
โอเคครับโอ้มื้อนี้จัดมา3ตัว4ตัวเลย
3-4ตัวพุ่นเลย
โอ้ ตัวใหญ่เลยครับนี่พรานเล่ว่า3-4ตัวพุ่นเด้อพี่น้อง มาติดตามว่ามื้อนี้มีแนวอยู่แนวกิน
4ตัว
แบบใดครับนี่โอ้ย โครงไก่งามๆเลยครับนี่
4วิญญาณนี่เนี่ย
<laughs> บ่ได้ไปหาอยู่หากินเนาะมื้อนี้ก็ จัดโค้งนี่แหละครับ วิญญาณมันไปก่อน เนี่ยโอ้เดี๋ยวให้
ตัวมันกินดูแล้วแม่
เนี่ยตัวมันกินดูแล้วเอามันได้เห็นเนี่ยเนาะ
แม่น ในการดูเบิ่งกันนะ
ครับได้เห็นดูได้เห็นหยังแน่เอาครับคอยติดตามกันไปเรื่อยว่ามื้อนี้พรานเล่เฮาอีเฮ็ด แนวอยู่แนวกินแบบใดให้เบิ่งครับเด้อคอยติดตาม เนี่ยได้เมนูแล้วพี่น้องต้มว่าซั่นเด้สับเรียบร้อยแล้วก็ต้มโอ้ น้ำร้อนเดือดเรียบร้อย เดี๋ยวให้ เซฟ ล้างมาใส่ จักหน่อยนะครับเนาะติดตามกันไปเรื่อยๆ เนี่ยครับโอ้น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เซฟหมดจัดการต้ม ล้างมาแล้วครับ
ต้มโค้ง
ต้มกระดูกด้วยครับบ่แม่นต้มตัวมันเด้
ต้มโค้ง
ต้มซี่โครงมื้อนี้กินซี่โครงนี่แล้วบ่ได้ไปหาปลาเนาะ เรียบร้อย โอ้นี่ก็แซ่บคือกันพี่น้อง
โอ้น้ำมันยังแซ่บเลย
เนี่ยโอ้ มาไปมาอยู่มากินน้ำกัน นี่แหละครับต้มไว้ สักครู่ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันเนาะครับเนาะ เนี่ยมื้อนี้ก็กินซ้ำนี่แหละครับ ต้มโครงไก่ไปก่อนมื้อหน้าค่อยหา ปลา มื้อนี้บ่ได้ไปหาปลาก็กินต้มโครงไก่ไปก่อนครับผม แซ่บๆนำกันนะครับเด้อ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ต้มไก่อะ เนี่ยใส่เครื่องหอมเรียบร้อย ต้มไก่ครับ
ยังไม่ได้พูดก็กินคือเก่าน่ะ
หม้อบักใหญ่เลยพี่น้อง ต้มไก่ ให้บ่แม่นต้มโครงมันเนาะ
นี่ล่ะต้มวิญญาณมัน
โอ้เซฟ
ก็มีเนี่ยอยู่หน่อยนึงอยู่
มีเนี่ยอยู่บ่
มีเนี่ยน้อย
มีให้เห็นอยู่เนาะ
ก็ได้แหนอยู่
เนี่ยครับโอ้ตำบักหุ่งก็มี
แต่ว่าดูได้ชิมนะดูอ่ะ
ต้มไก่ตำบักหุ่งปลาย่างนะครับเนาะ
ไว้แมว
ให้มักให้ไล
แม่บ่กินด้วยค่ะ
ให้มักให้ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องสำคัญชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับ